การศึกษาในช่วงแรกก็ดูเหมือนกับ เป็นการศึกษาเรื่องราวครับ อย่างจิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์รูปปรมัตถ์ ก็จะมี การศึกษาการฟัง เรื่องราวของจิตบ้างเจตสิกบ้างหรือรูปบ้างครับท่านอาจารย์ แต่ว่าเข้าใจว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ แสดงเพื่อให้รู้เพียงคำของ ธรรมะเท่านั้นนะครับ อะไรจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ เป็นการศึกษาอภิธรรมะที่เป็นพุทธประสงค์จริงๆครับท่านอาจารย์
ที่พูดว่าจะศึกษาธรรมะ แต่ธรรมะอยู่ไหนที่จะศึกษา ถ้าคนที่เขียนตำรารู้ไหม ว่าคนอ่าน พูดคำว่าศึกษาธรรมะ แต่ธรรมะอยู่ไหนที่จะศึกษา ต้องเริ่มต้นให้ถูกต้อง ไม่เช่นนั้นก็หาธรรมะไม่เจอ ได้ยินแต่เรื่องราวของธรรมะ แต่ไม่รู้ว่าธรรมะอยู่ไหน
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ
อย่างที่ได้ฟังคุณนา ขออนุญาตเรียกคุณนานะครับ ได้ พูดถึงเรื่องของการศึกษาครับ ก็จะมีการศึกษาที่เป็น ความเป็นจริงที่ละเอียดก็คืออภิธรรมะ แล้วก็คุณนาก็ได้กล่าวถึง การมีโอกาสได้ศึกษาอภิธรรมะที่พระเถระต่างๆที่ท่านประมวลมาครับ อย่างอภิธรรมมัทธสังคหะก็จะเป็นเก้าปริเฉทนะครับ ซึ่งผมก็มีโอกาสได้ศึกษามาก่อน แต่ว่าการศึกษาในช่วงแรกก็ดูเหมือนกับ เป็นการศึกษาเรื่องราวครับ อย่างจิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์รูปปรมัตถ์ ก็จะมี การศึกษาการฟัง เรื่องราวของจิตบ้างเจตสิกบ้างหรือรูปบ้างครับท่านอาจารย์ แต่ว่าเข้าใจว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ แสดงเพื่อให้รู้เพียงคำของ ธรรมะเท่านั้นนะครับ อะไรจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ เป็นการศึกษาอภิธรรมะที่เป็นพุทธประสงค์จริงๆครับท่านอาจารย์
ธรรมะอยู่ไหนจะศึกษา จะศึกษาธรรมะ แล้วธรรมะอยู่ไหน เห็นไหมคะ แค่นี้
ต้องไตร่ตรอง
ละเอียดไหม ลึกซึ้งไหม ที่พูดว่าจะศึกษาธรรมะ แต่ธรรมะอยู่ไหนที่จะศึกษา ถ้าคนที่เขียนตำรารู้ไหม ว่าคนอ่าน พูดคำว่าศึกษาธรรมะ แต่ธรรมะอยู่ไหนที่จะศึกษา ต้องเริ่มต้นให้ถูกต้อง มิฉะนั้นก็หาธรรมะไม่เจอ ได้ยินแต่เรื่องราวของธรรมะ แต่ไม่รู้ว่าธรรมะอยู่ไหน เพราะฉะนั้นคนที่ละเอียดนะคะ ต้องเคารพสูงสุดในการที่จะเข้าใจทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมะคือสิ่งที่มีจริง ไม่ต้องไปหาที่ไหน เห็นไหมคะ จะต้องมีใครไปหาความจริงบ้าง เพราะไม่รู้จักธรรมะ จึงไปเที่ยวหาธรรมะ แต่ถ้ารู้ว่าธรรมะ คือเดี๋ยวนี้ หรือเมื่อใดก็ตาม ทุกขณะที่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏ สิ่งที่มีจริงนั่นแหละเป็นธรรมะ แค่นี้ เดี๋ยวนี้มีไหม เห็นไหมคะ เริ่มศึกษาธรรมะว่าเดี๋ยวนี้มีธรรมะไหม ไม่ใช่ไปศึกษาเรื่องราวธรรมะทันที เป็นจิตเป็นเจตสิกเป็นรูป แต่ศึกษาธรรมะต้องเริ่มว่าเดี๋ยวนี้มีธรรมะไหม จึงจะรู้ว่าธรรมะ เป็นสิ่งที่ยังไม่รู้ แม้มี แต่เมื่อฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ไปหาอะไรมารู้ แต่สิ่งที่มีทุกวันตลอดชีวิตทุกชาติ เป็นสิ่งที่มีจริงแต่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นศึกษาธรรมะคือศึกษาสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้
ครับ
ถ้าใครคิดว่าศึกษาธรรมะไม่ใช่ศึกษาสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ จะไม่มีวันพบธรรมะ
ครับท่านอาจารย์ครับอย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวถึงให้ได้คิดว่า ธรรมะอยู่ที่ไหนครับซึ่ง ในช่วงแรกของการศึกษาก็มุ่งไปในเรื่องราวของธรรมะครับในเรื่องของจิต
ค่ะ
แปดสิบเก้าเจตสิก
เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าศึกษาอย่างนั้นจะรู้จักธรรมะไหม
ไม่มีทางรู้จักธรรมะแน่นอนครับท่านอาจารย์
รู้จักแต่ชื่อกับเรื่อง
ครับแต่ว่าการที่จะมีโอกาสได้ฟังคำที่ แสดงถึงหรือให้เข้าใจถึงธรรมะเนี่ยครับแต่ดูเหมือนการศึกษาเรื่องราวเนี่ย ไม่มีปัจจัยที่จะให้ไปสู่ธรรมะนั้นได้เลยครับท่านอาจารย์ว่าจิตอย่างจักขุวิญญาณเนี่ยก็พูดก็อ่านก็ฟังแต่ว่าไม่ได้เข้าใจว่าตอนนี้ที่เป็นจักขุวิญญาณนะครับ
เพราะไม่รู้ตั้งแต่ต้นว่าธรรมะอยู่ไหน
ไม่รู้ตั้งแต่ต้น
ถูกต้องไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามีไหม ไม่มี มีแต่ธรรมะ นี่คือความเข้าใจที่สะสมมาพอสมควรนะของของแต่ละคน ที่จะเริ่มรู้ว่าธรรมะลึกซึ้ง เพราะอยู่ใกล้ที่สุดตรงนี้เอง ไม่ไกลเลย แล้วทำไมไม่รู้ เพราะลึกซึ้ง ถ้าไม่ลึกซึ้งก็รู้ได้ใช่ไหมคะ นี่ต้องผู้ที่ทรงบำเพ็ญบารมีนานเท่าไหร่ ที่จะตรัสรู้หมายความประจักษ์แจ้งความจริงของสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ ซึ่งทุกคนฟังแล้วจะต้องศึกษามั่นคงว่าแล้วรู้จักธรรมะที่มีเดี๋ยวนี้หรือยัง รู้จักธรรมะที่กำลังมีเดี๋ยวนี้หรือยัง เมื่อยังไม่รู้จึงศึกษาธรรมะที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ตรงนี้ นี่คือการเข้าใจความหมายของคำว่าศึกษาธรรมะ ต้องรู้จักตัวธรรมะ แล้วก็รู้ว่าไม่ได้เข้าใจความจริงของธรรมะ จนกว่าจะได้ฟังทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วไม่ผ่านด้วยความเผิน เช่นศึกษาธรรมะ ต้องรู้ว่าธรรมะอยู่ไหน เพราะฉะนั้นเมื่อธรรมะอยู่นี่ ยังไม่พอเลยค่ะ นี่อะไร ที่เป็นธรรมะ ไม่ใช่ง่ายๆ แต่ต้องมีความไตร่ตรองพิจารณาว่าความไม่รู้ แม้สิ่งที่กำลังมีก็ยังไม่รู้ ถามก็ยังหาไม่เจอ แต่ว่าเมื่อได้สะสมมานะคะ ที่จะรู้ความจริงว่าเป็นสิ่งที่ลึกซึ้ง เพราะอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ และจะรู้ได้จากใคร ผู้ที่ทรงตรัสรู้เท่านั้น มิฉะนั้นลองบอกสิคะ ธรรมะอยู่เนี่ย นี่ไหน อะไรเป็นธรรมะ ก็ตอบไม่ได้
ขอโอกาสรวมเกี่ยวกับประเด็นของอาจารย์วิชัยด้วยนะครับท่านอาจารย์ครับข้อเวลาที่เราสนทนาที่กรุงพนมเปญเนี่ยนะครับก็เห็นว่าชาวเขมรหลายท่านก็จำแม่นมากครับว่าขันธ์มีห้าแล้วก็ขันธ์ธาตุอายตนะจิตเจตสิกรูปเขาจำได้ดีมากครับ
ค่ะ ทำไมพูดเยอะแยะอย่างนั้นนะคะ <laughs> ยังไม่ได้อธิบาย ยังไม่ได้บอกเลยว่าแต่ละคำนั้นคืออะไร ก็พูดต่อไปอีก สนทนากันต่อไปเรื่อยๆ แต่ถามทุกคำให้รู้จริงๆว่าอยู่ไหนคืออะไร แล้วจึงจะเข้าใจคำที่จะพูดต่อไปได้ ทีละคำ
ไม่คือคำถามของผมครับยังไม่ได้ถามเพิ่มเติมครับ
เพิ่มเติมต้องรู้ว่าทีละคำ
ธรรมะอยู่ไหน
ค่ะ พูดเยอะๆ แล้วก็ให้ไปเพิ่มเติมเยอะๆ แต่เข้าใจทีละคำแต่ละคำไหม แล้วนั่นหรือเคารพสูงสุดในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัญญาคุณ พระมหากรุณาคุณ พระบริสุทธิคุณ มหาศาล จนเราได้ยินคำที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วด้วยพระมหากรุณา เพราะรู้ว่าถ้าพระองค์ไม่ตรัส ความจริงของสิ่งที่กำลังมีให้เข้าใจ สัตว์โลกไม่สามารถจะเข้าใจได้ พระองค์ตรัสว่าขันธ์ห้า ชาวโลกรู้จักแล้วเหรอ แล้วจะไปถามเรื่องขันธ์ห้าต่อไปเนี่ยรู้จักธรรมะรู้จักขันธ์ห้าแล้วหรือ ประมาทแค่ไหนคะ เป็นคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเพื่อให้เข้าใจความจริง ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น ของสิ่งที่มี โดยคำต่างๆที่กล่าวถึงสิ่งที่มีจริงโดยนัยยะประการต่างๆเพื่อค่อยๆขัดเกลาความไม่รู้และความติดข้องในสิ่งซึ่งกำลังเกิดดับแต่ไม่ปรากฏว่าเกิดดับ จริงไหม ทุกคำของพระองค์ไม่เท็จ ต้องค่อยๆไตร่ตรองจึงจะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระมหากรุณาคุณ
ก็ถามเพิ่มเติมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ศึกษาอย่างไรเพื่อที่จะในการศึกษาที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นการศึกษาที่เคารพพระธรรม เคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆนะครับ
ค่ะ ฟังทุกคำ เข้าใจความลึกซึ้ง เริ่มรู้ความลึกซึ้งไหม ธรรมะอยู่ไหน ธรรมะคืออะไร เป็นธรรมะอะไร สักคำก็ไม่รู้ กล่าวถึงสิ่งที่กำลังมีทั้งหมด ทีละคำตั้งแต่เบื้องต้น จนถึงความลึกซึ้งที่สุด คือกำลังเกิดดับจริงๆถ้าเห็นไม่เกิดเดี๋ยวนี้จะมีเห็นไหมคะ ใครทำให้เห็นเกิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทำให้เห็นเกิดหรือเปล่า ดังๆก็ได้ค่ะ คนอื่นจะได้ฟังด้วยว่าตอบว่ายังไง จะได้รู้ว่าความเข้าใจจะมากหรือจะน้อยตามลำดับประการใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทำให้เห็นเกิดหรือเปล่า
คำถามของท่านอาจารย์ อาจารย์ถามว่าเห็นเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้เกิดหรือเปล่า
ไม่
ทำให้เห็นเกิดหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ถูกต้องเห็นไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
เห็นไหมคะ เริ่มรู้จักธรรมะว่าเป็นธรรมะ ใครก็ทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะไม่มีใคร
แต่แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริง ทรงแสดงความจริงว่า
ค่ะ
ทุกอย่างต้องเกิดเพราะปัจจัย ที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเป็นสิ่งนั้นเท่านั้น เป็นอื่นไม่ได้ นี่คือความมั่นคง นี่คือศึกษาธรรมะ เพราะรู้ว่าเห็นเป็นธรรมะ เกิดเพราะเหตุปัจจัยไม่มีใครสามารถทำให้เห็นเกิดได้ นี่คือสัจจะบารมี มีความเข้าใจมั่นคงที่จะไม่เปลี่ยนแปลง จนกระทั่งสามารถที่จะประจักษ์ความจริงได้ ถ้าไม่มีความเข้าใจมั่นคงอย่างนี้ไปทำอย่างอื่น อันนั้นไม่ใช่สัจจะบารมี เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีบารมีคือความที่ฟังและไตร่ตรอง ค่อยๆเข้าใจจนมั่นคง ก็ไม่สามารถที่จะรู้ความจริงว่ากำลังเห็นและทำไมไม่รู้ว่าเห็นเป็นธรรมะไม่ใช่เรา ต้องเข้าใจมากกว่านี้อีก และความเข้าใจต่างหากที่ค่อยๆละความไม่รู้ ซึ่งทำให้ติดข้อง ไม่ใช่ใครเลยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนี่คือฟังธรรมะใช่ไหมคะ และนี่คือศึกษาธรรมะใช่ไหม โดยการเริ่มรู้ว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะอยู่ไหน เดี๋ยวนี้ธรรมะอะไร เกิดแล้วดับ เกิดเพราะเหตุปัจจัยหลากหลายต่างกัน ดับแล้วจะกลับมาอีกได้ไหมคะ กลับมาอีกได้ไหม ที่ดับไปเนี่ยจะ
ไม่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยค่ะ พยายามทำให้ดับให้กลับมาได้ไหม ไม่มีทาง นี่คือความเข้าใจธรรมะ เป็นพื้นฐานที่จะค่อยๆเข้าใจทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเริ่มรู้จักธรรมะ ซึ่งเป็นอนัตตา ไม่ว่าจะฟังเรื่องอะไรทั้งหมดนะคะ ต้องเพื่อเข้าใจถูกต้องว่าเป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่เพราะอะไรจึงปรากฏรูปร่างสันฐานให้จำได้ว่าเป็นโต๊ะเป็นต้นไม้เป็นคน เพราะฉะนั้นทรงแสดงธรรมะ สี่สิบห้า พรรษา โดยประการทั้งปวง ให้เข้าใจความเป็นจริงว่าทุกอย่างที่มีจริง มีปัจจัยเกิดขึ้นและดับไปแล้วไม่กลับไป และความจริงแต่ละขณะก็คือชีวิตทุกวัน ทุกวันทุกขณะเป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง นั่นคือรู้จักธรรมะและศึกษาธรรมะ
ขอกราบเท้าท่านอาจารย์ถามเพิ่มเติมว่าก็ ก็มีชาวเขมรเขาก็ถามผมว่า เออควรที่จะเริ่มต้นศึกษาธรรมะอย่างไรนี่เช่นอภิธรรมเนี่ยนะครับ ควรศึกษาอย่างไรถ้าท่านผู้นั้นเนี่ยถ้ารู้ภาษาไทยผมก็พูดว่าก็ฟังท่านอาจารย์สุจินต์สิ ก็ใช่ก็สั้นๆไปแล้วท่านถ้าท่านผู้อื่นที่ไม่สามารถที่จะ ฟังภาษาไทยได้ จะหาหาศึกษาที่อย่างไรท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็คุณฤทธิ์กำลังแปล <laughs> แล้วก็กำลังจะช่วยให้คนเขมรได้เข้าใจธรรมะ ใครก็ตามที่รู้ภาษาไทยและก็รู้ธรรมะนะคะ ก็กล่าวธรรมะในภาษาเขมรได้
ที่ท่านอาจารย์ได้ไปสนทนาธรรมะที่กัมพูชาเนี่ยก็มี ชาวเขมร ทั้ง พระภิกษุอุบาสกอุบาสิกาก็ยินดีต้อนรับกับท่านอาจารย์มากครับ ท่านอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างในการสนทนาธรรมะในครั้งโน้นครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ดิฉันไปเขมรทำไม ค่ะ ดิฉันไปประเทศกัมพูชาพบปะกับชาวเขมรทำไม
ไปเพื่อที่จะสนทนาพระธรรมครับ
ค่ะ เท่านั้น ไม่ใช่หวังอะไรเลยทั้งสิ้น เพราะทุกอย่างเป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย แล้วก็ดับไป
ขอบคุณท่านอาจารย์ครับ
ถ้าไม่ถึงความเข้าใจมั่นคงนะคะ ก็ยังเป็นเรา แล้วก็หวังสิ่งหนึ่งสิ่งใด โดยไม่รู้ความจริงว่าไม่มีเราแต่ทุกอย่างเป็นธรรมะ ที่เป็นกุศลบ้าง เป็นอกุศลบ้าง เป็นผลของกรรม เป็นวิบาก คำว่าผลของกรรมนะคะ ในภาษาบาลีที่ทรงแสดงก็ใช้คำว่าวิปากะ สุข กรรมนั้นสุกงอม พร้อมที่จะให้ผล เดี๋ยวนี้เป็นวิบากหรือเปล่า เห็นไหมคะ เห็นเดี๋ยวนี้เป็นวิบาก คุณนาไม่เคยคิดเลย ว่าจะมีวันนี้ แล้วมีได้ยังไง ถ้าไม่มีเหตุที่จะให้เกิดขึ้น แล้วก็เกิดให้เห็นแล้วด้วย นี่คือศึกษาธรรมะ ความจริงก็ไม่มีคุณนา ไม่มีเดหัน แต่มีขณะที่เป็นธรรมะเกิดขึ้น เพราะเหตุปัจจัย ต้องมั่นคงมากค่ะ ธรรมะไม่ว่าเราจะศึกษาโดยนัยยะประการใด ความจริงก็คือว่าแต่ละหนึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัย แล้วก็ดับไป แล้วก็ไม่กลับไปอีกเลย ต้องมั่นคงในอนัตตา ไม่ใช่อัตตา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด ทุกสิ่งที่เกิดต้องมีปัจจัยทำให้เกิด ไม่เคยคิดว่าจะมา ไม่เคยคิดว่าจะพบกัน แล้วก็เป็นตามปัจจัย
พุทธัง สารณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารณัง คัจฉา มิสังฆัง สารณัง คัจฉา มิ